อืม สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ครับ มาเจอของหวานอีกแล้วครับ ยั่วยวนน้ำตาลให้พุ่งปี๊ดระบาดนี่ นี่ พี่น้องเห็นบ่ครับอีหยังเนี่ย โอ้ย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวบักม่วงครับพี่น้อง อันนี้เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้ หน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง อุ่มปุ่มหน่วยบักใหญ่ หวานดีปานหยังพวกน่ะ มีข้าวเหนียวมูนพร้อม เป็นข้าวเหนียวมูนบักม่วงครับ ใส่น้ำกะทิห้อยลงไปเว้ย มันเงียบเงียบครับพี่น้อง เป็นตาอ่อนซ้อนเด้อฮะนี่ เอาผู้ใดมักหวาน ผู้ใดกินเผ็ดแล้วกำลังมองหาของหวานนี่เด้อ เดี๋ยวเอาซ่อนดอกจักหน่อยใส่พี่น้องเห็นเนื้อบักม่วงครับพุ่นน่ะ เว้ย เหลืองอุยหุยครับพี่น้อง หวานฉ่ำดีคัก โอ้ คนเป็นเบาหวานนี่ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของจักหน่อยเด้อครับ อย่าสุไปโมมละลึดอย่าหย่ำหลาย เอาแบบพอดีพองาม กินเบิดนี่รับรองว่าน้ำหวานน้ำตาลในเลือดพุ่งปี๊ดเด้อืม เดี๋ยวความเป็นห่วงเป็นใยสนอกว่า ก็อยากให้พี่น้องเห็นหน้าค่าตาจักหน่อย ของแซ่บของนัว นี่แหละคือเมนูอาหาร เขาเรียกว่าฟุต Good Food Thailand นี่ ช่วงฤดูหน้าข้าวเหนียวบักม่วงครับพี่น้อง เอ้ย เหลืองอุยหุยก็ยังวะ เอาเอาเอายั่วน้ำลายพี่น้อง บรรยากาศแห่งฮ้อนๆซะล่ะเว้ย เบิ่งแหน่พี่น้องเป็นตาอยากเป็นตากินนำบ่ เอาจวดเด้อบัดนี้เด้อ สิซิมเบิ่งซื่อๆดอกบ่ทันกินหลายดอก ซิมจักสองสามช้อนทัพพีนี่ละ <laughs>